ตื่นได้ไหม เฉยๆอะ เฉยๆอะเพราะกูไม่ได้สอบด้วยกูไม่ได้เข้าด้วย ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรอะเฉยๆ
ตามใบสมัครนะคะด้านล่างของใบสมัครเราจะมี เอกสารที่ใช้ในการสมัครสอบรบกวนผู้ปกครองจัดเรียงเอกสารตามนั้นให้เรียบร้อยนะคะซึ่งประกอบไปด้วยสำเนาทะเบียนบ้านหรือสำเนาบัตรประชาชนของนักเรียนนะคะสำเนาทะเบียนบ้านของมารดาหรือสำเนาบัตรประชาชนมารดา ลำดับที่สามสำเนาทะเบียนบ้านบิดาหรือสำเนาบัตรประชาชนของบิดานะคะ ไม่
ให้ดูก่อนเวทีโคตรใหญ่อะ
ระเบียนแสดงผลการเรียนกคหนึ่งหรือใบรับรองกคเจ็ดจากโรงเรียนเดิมนะคะ
ใหญ่กว่าโรงเรียนเราอีก น่าจะเป็นหอประชุมนะบริเวณเนี้ยใช่ปะ
เมื่อจัดเรียงเอกสารเรียบร้อยแล้วผู้ปกครองและนักเรียน
น่าจะเป็นหอประชุม
ไปยังขั้นตอนการสมัครที่สามก็คือเข้าสู่จุดคัดกรองเอกสารและรับบัตรคิวในการสมัครนะคะ
ใหญ่กว่าโรงเรียนเราอีก
นักเรียนเข้าสู่จุดที่สามเราจะแยกประเภทประเภทที่หนึ่งคือในเขตพื้นที่บริการนะคะจะเป็นโต๊ะแรกป้ายสีชมพู
ถ้าให้เลือกนะ ระหว่างหอประชุมโรงเรียนเรากับ หอประชุมโรงเรียนสวนกุหลาบอะเราเลือกหอของเราดีกว่าเพราะของเรามันดีมาก
นะคะ ถ้าเป็นนอกเขตพื้นที่บริการเข้าสู่โต๊ะที่สองโต๊ะตรงกลางนะคะจะเป็นนอกเขตพื้นที่บริการจะเป็นป้ายสีฟ้า
ดี ดีกว่าที่เนี่ย
และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่จะเป็นโต๊ะที่สามคือ ป้ายสีเหลืองนะคะป้ายสีเหลืองระหว่างที่รอในจุดที่สามจุดคัดกรองนะคะผู้ปกครองและนักเรียน เตรียมอีเมลนะคะในการกรอกจุดที่สี่นะคะเดี๋ยวจุดที่สี่จะต้องมีการกรอกอีเมลนะคะกรอกข้อมูลผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะเพราะฉะนั้นรบกวนผู้ปกครองและนักเรียนให้เตรียมอีเมลให้เรียบร้อยนะคะเมื่อเข้าสู่การจุดที่สี่คือจุดรับสมัครนะคะตามลำดับบัตรคิว หลังจากนั้นคุณครูจะออกเลขประจำตัวผู้ เข้า
เหี้ยโคตรหนาว หายเลยสัสเอ้ย ไม่นั่งใกล้แอร์ เหี้ยเอ้ย มานั่งตรงนี้เหี้ยขาเคยพูดสั่นหาย ตอนในเกมมันก็กำลังอะไรวะ กำลังเกาะเขตพื้นที่หรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่รู้นะ เดี๋ยวรอดูรอดู จะบอกนะ ไม่ได้ว่ามีแค่ อี พี นี้ อี พี เดียว เดี๋ยวจะมี อี พี ที่มาสอบด้วย แล้วก็มีฟังผลสอบด้วย รอติดตามนะอันนี้คือ อี พี หนึ่งก็คือ เข้าสมัคร จะมีสอบ
การสมัคร ในวันนี้จะเสร็จสมบูรณ์ต่อเมื่อนักเรียนได้ รับบัตรประจำตัวผู้สมัครสอบที่มีการออกเลขประจำตัวผู้สมัครสอบโดยคุณครูนะคะคุณครูจะเป็นผู้ออกเลขประจำตัวผู้สมัครสอบให้นักเรียนเท่านั้นนะคะ